โอเค โอเค มาเล่นกันดีกว่าที่เกม ลืมชื่อซุปเปอร์ซับ เกมมาเล่นเลยดีกว่า หัวเลยมีคนพูดเยอะชิบหายกูเกลียดพวกคนพูดเลยแต่กูจะพูดกับพวกมันแล้วกูจะ เล่นประมาณสอง อัน โอเคอะไรได้นะ โอเค skin บทบาทโอ้ ไม่งราคาแพงมากแล้วกูไม่มีดาว หึ นี่มันจิคืออะไร ว่ารู้ว่ามันคืออะไรอะ มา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 เล่นโหมด นี้กูชอบเล่นมาก เดี๋ยวไอ้นี่ โอเคกูตบยุง โอเค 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 ยังเล่นธรรมดาอยู่ใช่ไหม ฉันไม่อยากเป็นฆาตกรเลย ฉันจะเป็นคนดี สีกากีดีกว่า ฉันอยากเป็นคนดี ฉันไม่อยากเป็นฆาตกร ไปดีกว่า ตั้งสูตรมันคืออะไรวะ เอามาแล้วมาครบแล้วโอเค เหงา น่าอะไรไปอยู่ เอ้ยมาไม่ เออ ไม่เข้าใจว่าพวกมึงมันจะหายไปไหนหมดอะ เอ้า ได้คืออะไร กูน่าจะไม่ได้เล่นนาน โอ้คนไล่กูแต่กูลืมว่ากูใช้บัตรไอ้นี้ ครับ โอเคกูใช้ระเบิดนิวเคลียร์ ผม ไอมีแบ็คแช็คเบลอไม่มีไม่มีแต่มีใจกูน่ากลัวเนี่ยที่สุด การลูกเรือ และทำ อะไรวะ ทำเควส จะตายกูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย โอเคโอเคโอเค ระเบิดนิวเคลียร์มึงเคยเห็นเปล่า อะไรบ้างไอ้โอ้โอ้ เหี้ยเลยอะ ไคจูไม่โอ้เลยเหี้ย มาเลยไคจู ตายหมดไอ้เหี้ยไคจูแดกมาเลย กูทำเหี้ยอะไรได้กูไม่รู้แต่แดกหมด น่าจะเป็นไคจูน่าจะเป็นไคจูไม่รู้ โห ไคจูไอตัวเนี้ยไคจู คอซีล่าไคจู เหี้ย กูว่ามึงไปกด report ก็ดีกว่าไอ้เหี้ย เจอไคจูกูว่ากด report กูนะ มึงระวังนะ ไคจูโห เวลาเพิ่มขึ้นนะ จูแดกหมดไปสู่กลุ่มสปาถ้ากูเจอไคจูกูไม่สนละกูเอาแดกอะ เชี่ยกูไอ้เหี้ยนี่แบบ จะไม่ได้ทันเล่นเลยเย็ดแม่เอ้ย ไคจูแม่งแดกทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค กูทำเฟซหมดก่อนแล้วกัน เออ โอเค โอเคโอเคแม่งมึงลองดูศพพวกนี้เอาดิกลายเป็นปุ๋ยหมดแล้ว โอเคโอเคโอเคขอโอเคเลยกว่า ไม่อยากเล่นเลย ไปกูจะเล่นโหมดซ่อนแอบแล้วกัน
Right now, come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun?
เฮ้ย ออกแม่ง ปลาทอด ปลาทอดของแท้เลยอะ ปลาทอดเป็นก้างอะ ปลาก้างนี่หว่า หมวกปลาก้าง เหี้ยจัดเลย หมวกปลาก้าง หมวกปลาก้าง เหี้ยจัดเลย หมวกปลาก้าง เอาเหี้ยอะไรดี สไนป์ดีกว่า หน่อย เหี้ย กูเป็นเหี้ยอะไรวะเต็ม
สีม่วง สีม่วง ไอ้เหี้ย ไม่ได้ ไป กูเล่น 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 กูกล้วยไอ้สัตว์ เจ็บไหม อ้า กูเจอ มานี่เพื่อน มานี่ มานี่ นี่ โอ้ย ไอ้บ้าแล้ว โอ้ โอ้ แล้วกูก็มาเจอไอ้ชมพู วิ่งดิ รอเหี้ย โอ้ ตกใจ ไปดิ อุ้ย อุ้ย ตายคู่ไอ้เหี้ย ตายคู่ไอ้สัตว์เอ้ย ตายคู่ เอาดิ เอาเลย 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 ไอ้เหี้ย มันอยู่ในนี้ เหี้ย เพื่อนระวังนะมึง หลบเอามันนี่ เฮ้ย บอมนะ
เก้ากว่าดาวเลยเหรอ ชิบ หาย ความมานี่ กูไม่ได้อยู่กับใครเลย โอ้ยแย่ ใช่ ใช่ อย่าไปนั่นนะพวก มา เดี๋ยว What the fuck เออ เริ่มแค่ห้าคน พระเจ้า ไม่เข้าใจภาษาพวกมึงเลย ฟังแล้วกูไม่เข้าใจภาษาพวกมึงเลย เป็นคนไทย และพวกแม่งไม่ใช่คนไทย ชิบหาย อู้ ชิบหาย ไม่กูเป็นลูก นี่อะไรวะ มีเฟซด้วย กล้องเหรอ ไม่ค่อยเป็น แต่โครงกระดูกสินะ เนี่ย ในนี้ไม่มีเฟซ โอ้ ใหญ่มาก กดรีพอร์ตไม่ได้อะ กดรีพอร์ตไม่ได้ ทำไมอะ กดรีพอร์ตไม่ได้อะ ได้ไงอะ กูแม่งเกมบั๊กหรือเปล่าวะ โอเค โอเค